ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องของหนังสืออ่านเล่นตอนที่เจ็ดเล่มที่ห้า ตอนนี้ขอให้ชื่อว่า ตอนกรมหลวงชุมพรตามสาว สำหรับตอนที่หก ความจริงควรจะให้ชื่อว่า ตอนกรมหลวงชุมพรตามตำรวจ ลืมชื่อไปมันเครียด วันนี้ก็ขอพูดเรื่องกรมหลวงชุมพรต่อไป ขอย้อนหลังนิดหนึ่ง ว่ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เมื่อท่าน พ้นจากความเป็นคนไปแล้ว ปรากฏว่าไปเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราช แล้วต่อมาก็ขึ้นเป็นเทวดาขั้นอินทกะ จากอินทกะแล้วก็มาเป็นท้าวมหาราชคือคือว่าท้าววิรุฬหกในปัจจุบัน ตอนนี้ก็ขอย้อนหลังไปนิดหนึ่งว่าเทวดาที่รักษาวัดท่าซุงที่เป็นหัวหน้าใหญ่ ที่ปรากฏว่าท่านประจำอยู่ ที่แถวพระเจ้าพรหมมหาราช ในบริเวณนั้นเห็นเห็นที่ไรเห็นจะนั่งอยู่ที่พื้นที่แท่น ใกล้ๆแท่นพระเจ้าพรหมมหาราช ท่านเทวดาองค์นี้เป็นเทวดาชั้นเป็นกุมภัณฑ์ เป็นของท้าววิรุฬหก ก็เป็นอันว่าท่านนั่งใกล้ๆอยู่กับ รูปหล่อของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นเทวดาขั้นอินทกะ อินทกะที่หมายความว่าจะเป็นผู้บัญชาการนะ อาจจะเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพเหล่าใดเหล่าหนึ่งนั่นเอง ก็ขอคุยกันต่อไปถึงเรื่องของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตอนที่ท่านตามสาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบนกรมหลวงชุมพร เท่าที่เห็นประจักษ์มาจริงๆคือตามคนที่หายไป ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดไปยังไงก็ตามเมื่อบนแล้วสามวันพบทุกทีกลับบ้านทุกที แต่กระทั่งนี้ก็ต้องขอว่าถ้าบางคนบางคนไม่สามารถจะมาได้ หนึ่งตาย สองถูกกักบริเวณคือถูกขัง แล้วก็สามทุพพลภาพ อย่างนี้คงมาไม่ได้ ดังนั้นก็ท่านอาจจะบอกว่าถ้าหากว่าเป็นทุพพลภาพก็ยังมีใครคนใดคนหนึ่งส่งข่าวให้ทราบ และมีโอกาสจะไปรับได้แต่ถ้าว่าการบนเทวดาบรรดาท่านผู้ฟัง ต้องเข้าใจว่าความสามารถของเทวดาก็มีจำกัดเหมือนกัน ก็มีบางสิ่งบางอย่างเกินขอบเขตของท่านฉะนั้นการบน ต้องรู้เรื่องกันจะต้องบนเฉพาะกิจ อย่าบนให้เปรอะไปถ้าบนเปรอะไปทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาทำไม่ไหวก็เลยไม่ทำให้ และเวลาบนจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เวลาบนต้องสวายต้องถวายเครื่องสังเวยก่อน เมื่อได้รับผลสมบูรณ์แบบแล้ว ก็ถวายครั้งหนึ่ง นี่เป็นระเบียบของการบน ขอซ้ำอีกนิดหนึ่งว่าการบนคือหนึ่งมีข้าวปากหม้อหนึ่งถ้วย สองหมูต้มหนึ่งชิ้น สามไก่ต้มหนึ่งตัว สำหรับหมูต้มกับไก่ต้มเลยถ้าคนมีสตางค์หน่อย หมูต้มใช้ไม่น้อยกว่าครึ่งกิโล และไก่ต้มต้องใช้ไม่น้อยกว่าหนึ่งตัว ถ้าคนที่จนจนมีสตางค์น้อย หมูต้มใช้ชิ้นเล็กๆก็ได้ไก่ต้มไม่ต้องถึงตัวถ้าใช้ชิ้นก็ได้ แล้วก็มีขนมเจียแล้วมีขนมจีนน้ำพริก ของหวานก็มีทองหยิบฝอยทองเท่านี้เอง เวลาบนหรือแก้บนเวลาเช้าให้ใช้เวลาก่อน บ่ายก่อนสองโมงเช้าสิบนาที ถ้าตอนบ่ายให้ใช้เวลาก่อนบ่ายสามโมงเย็นสิบนาที ก็เป็นว่าขอเล่าเรื่องของท่านต่อไป ในเรื่องการในการตามสาว อย่าลืมว่ารายการนี้เป็นรายการธรรมะ จะขอนำธรรมะกลัวเข้ามากับเรื่องของนิทาน ขอบรรดาท่านผู้ฟังอย่าลืมนะว่านี่เป็นนิทาน นิทานตอนนี้เรื่องเป็นเรื่องจริง แต่การเห็นจะจริงและไม่จริงก็ไม่ทราบถือว่าเป็นนิทาน ก็เป็นอันว่าวันหนึ่ง ในเวลานั้นที่อาตมากำลังแจกของกับผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ก็ไปจากวัดเสียเดือนเศษ พอกลับมาถึงวัด ก็มีคนที่รู้จักกันจริงๆเวลานั้นเธอยอมรับนับถือไปมาหาสู่เสมอ เป็นผู้ชาย มากับบรรดาญาติหลายคน ผู้ชายคนนี้รูปร่างอ้วนๆผิวขาว มาถึงเธอก็รายงานให้ทราบคือว่าอันดับแรกเขาบอกก่อนนะ เธอมาถึงถึงตั้งแต่ตอนบ่ายเวลานั้นไม่มีเวลาพบกัน เวลากลางคืนลงสอนพระกรรมฐาน เธอก็ลงปฏิบัติด้วย พอปฏิบัติเสร็จเธอก็รายงานให้ทราบ ว่าลูกสาวของผมหายจากบ้านไปเกือบสองเดือน ผมใช้เวลาตามมาเดือนเศษ สิ้นเงินค่าตามไปสองหมื่นบาทเศษยังไม่พบ อยากจะกราบเรียนถามหลวงพ่อว่าเวลานี้ลูกสาวผมอยู่ที่ไหน เธอยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้ว ถ้ามีชีวิตอยู่จะกลับบ้านเมื่อไร ถ้าเธอกลับเองไม่ได้จะหาวิธีใดให้เธอกลับ <coughs> ความจริงเขาถามตามเหตุตามผลบรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาฟังแล้วก็คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเกินวิสัยของเรา เราไม่สามารถจะจัดการให้ได้ ถ้าจะถามว่ารู้ไหม ก็ต้องตอบว่าไม่รู้ <coughs> ถามว่าใช้กำลังของสมาธิดูให้ได้ไหม กำลังของสมาธิบรรดาท่านพุทธบริษัท มันต้องใช้เวลาที่เราไว้วางใจ เวลาเหนื่อยๆแบบนั้นมันก็ไม่แน่เหมือนกัน ถึงว่าเวลาสงัดก็จริงก็ไม่แน่ เพราะว่าสมาธิชั้นสวะของอาตมานี่มันก็ผิดบ้างถูกบ้างเป็นของธรรมดา ถ้าเขาถามมานี่ไม่แน่นัก ถ้าเกิดความรู้สึกขึ้นเองนี่แน่นอน เพราะเวลาเขาถามมาบางทีมันเหนื่อยไม่รู้เรื่อง ก็รวมความว่าเอาอย่างนี้ก็เลยบอกเขาบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อย่าถามฉันเลยนะ ว่าฉันกับคุณเนี่ยความจริงมันก็ไม่ดีกว่ากัน มันก็เป็นคนเสมอกันคือเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน มีความเหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน มีการง่วงนอนตื่นนอนเหมือนกันหิวกระหายเหมือนกันไม่ดีกว่ากันเลย ก็ในที่สุดก็เรียกว่าร่างกายเราเสมอกัน สำหรับด้านจิตใจเนี่ยเมื่อมีชีวิตอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ต่างกัน ก็มีความรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันและสิทธิของเราก็ไม่ต่างกัน สิทธิก็คือว่ามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น และสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือแก่ นอกจากแก่ก็มีป่วย นอกจากป่วยก็มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ในที่สุดเราก็ตายเวลานี้คุณต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจคือลูกสาวหายไปจากบ้าน ฉันเองก็ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีพ่อกับแม่ตายไปนานแล้ว แล้วก็มีน้องสาวคนเล็กอีกคนหนึ่งตายไปนานแล้ว ทั้งหมดทั้งสามคนก็เป็นคนที่รักที่เคารพของฉัน เรามีสภาพเหมือนกันนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท อันนี้เป็นธรรมะในท้องเรื่องจำไปเลยนะจะไม่ลงธรรมะตอนท้ายเอาตอนนี้ก็แล้วกัน ก็รวมความว่าคนเราที่เกิดมาคนก็ดีสัตว์ก็ดีมีสภาพเหมือนกันอย่างนี้ทั้งหมด ต่อไปก็แนะนำเธอว่าเอาอย่างนี้ที่คุณ วันตอนรุ่งขึ้นเช้าคุณทำที่วัดนี้ก็ได้ เพื่อความมั่นใจ บนกรมหลวงชุมพร แต่ว่าการบนคุณจะต้องคิดว่าสิ่งทั้งหลายแหล่ทั้งหมด มันอาจจะมีสิ่งที่ไม่เกินวิสัยก็ได้สิ่งเป็นสิ่งที่เกินวิสัยก็ได้ แต่ได้ว่ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี่เท่าที่เขาบนตามคุณกันไม่เคยพลาด แต่ว่าทางนี้ถ้าคุณต้องยอมรับนับถือท่านจริงๆนะ พอบอกเท่านี้เขาก็บอกว่า สมเด็จกรมหลวงชุมพรนี่ผมเคารพมากขอรับ ก็เลยบอกว่าถ้าคุณเคารพอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นคนใหญ่ เขาถามว่ามีเครื่องอะไรบ้าง ก็บอกว่าคุณจัดข้าวข้าวปากหม้อหนึ่งถ้วย กับหมูหนึ่งชิ้น เวลานี้คุณไม่อยู่บ้านใช้ว่ากะเกณฑ์ไม่ได้ ถ้ากะเกณฑ์ได้คุณมีฐานะดีก็ควรจะใช้ชิ้นละไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโล แล้วก็ไก่หนึ่งตัวถ้าสามารถทำได้ถ้าไก่ไม่ไม่สามารถทำได้ก็เอาเอาไก่หนึ่งชิ้นหมูหนึ่งชิ้นเล็กก็ได้ถ้าหากว่าทุนน้อย ต่อไปก็ใช้ขนมจีนน้ำพริกหนึ่งถ้วย เนี่ยก็ใช้ ทองหยิบฝอยทองอย่างละน้อยๆก็ได้ คุณตั้งโต๊ะเอาโต๊ะที่กุฏิฉันมีมาตั้งเข้า แล้วก็ผ้าขาวปูเอาแจกันดอกไม้วางเข้ากลางโต๊ะ เอาเครื่องจุดธูปจุดเทียนมาวางเข้าแล้วก็บนท่านถวายพร้อมกันเวลานั้นเลยนะ ว่าขอถวายเครื่องสังเวยเป็นการสักการะบูชากรมหลวงชุมพรกับคณะ รวมทั้งคณะด้วยเพราะท่านมีลูกศิษย์มาก ถ้าหากว่าไม่เกินวิสัยลูกสาวผมชื่อนี้ เธอหายไปวันประมาณวันเท่านั้นเอาจะเอาประมาณกันอาจจะไม่แน่นอน ถ้าไม่เกินวิสัยขอได้โปรดตามกลับมาถึงบ้านภายในสามวัน แล้วก็ถ้าเกินวิสัยถ้าสามวันไม่ทันก็จะกี่วันก็ได้ค่อยกลับมาเร็วๆต้องให้เวลาท่าน พอรุ่งขึ้นเขาก็รีบไปตลาดแต่ตอนเช้า ปรากฏเวลาก่อนสองโมงสิบนาทีเขาทัน ทุกอย่างเขาต้มมาจากตลาดหมดมาถึงก็ตั้งโต๊ะก่อนหน้าเวลาสองโมงเกือบสิบนาที ประมาณสิบห้านาทีเขาก็เริ่มจุดธูปเทียน เขาบอกว่าเวลานี้ยังเหลือไม่ถึงสิบนาทีเกินกว่าสิบนาทีจะทำได้ไหมครับ ก็บอกว่าทำได้เลย ทำได้เขาก็บน ถวายเครื่องสังเวยแล้วก็บอกว่าถ้าลูกสาวกลับจะถวายใหม่ เมื่อเขาบนท่านเสร็จ เขาก็ลากลับบ้าน เมื่อลากลับบ้านไปแล้วไม่นานประมาณสักสายสี่วันเสร็จๆหรือห้าวัน ไม่เกินห้าวันนะจำไม่ได้ถนัดมาหลายปีมาแล้ว ก็ปรากฏว่าบุคคลคณะนี้กลับมาอีกขอประทานอภัยลืมบอกไป ว่าเจ้าภาพชุดนี้อยู่อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร คณะนี้ก็เดินทางกลับมาอีก มาพร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตาเธอก็ดีผิวขาวท้วมๆหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส และท่านพ่อก็รายงานบอกว่าลูกสาวคนนี้แหละครับ ที่หายไปจากบ้าน หลังจากผมบนกรมหลวงชุมพรแล้วกลับไปที่บ้าน จากวันบนถึงวันถึงวันเด็กมาเป็นวันเวลาสามวันพอดีเด็กกลับมาถึงตอนเย็น อาตมาก็ลองถามว่าหนู ไปยังไงมายังไงลูก ถึงได้ไปจากบ้านแล้วไม่ยอมกลับ เธอก็เล่าความเป็นมาอย่างนี้บรรดาท่านผู้ฟัง ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแล้วอย่าตำหนิกันเพราะมันเป็นกฎของกรรม เธอบอกว่าตามปกติเธออยู่บ้าน ตลาดที่ใกล้บ้านที่สุดคือตลาดโพทะเล อำเภอโพทะเลในความจริงแม้แต่ตลาดเธอก็ไม่ค่อยได้ไปกับเขา เพราะเป็นเด็กไม่อยากเที่ยวเป็นเด็กที่ไม่อยากจะไปไหนอยู่กับบ้าน ถ้าจะกล่าวไปก็เป็นเด็กชอบรักษาประเพณีตามแบบโบราณ แต่ความจริงหญิงสาวรักษาประเพณีอย่างนี้ท่านผู้ฟัง จะเป็นเวลาสมัยก่อนก็ตามสมัยปัจจุบันนี้ก็ตามสมัยหน้าก็ตาม ถ้ารู้จักเก็บตัวอย่างนี้เป็นหญิงที่มีราคามีค่าสูง เพราะใครๆก็ต้องการถือว่าเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นคนเรียบร้อย เมื่อการจะแต่งงานเขาต้องดูเบื้องหน้าเบื้องหลัง วันนี้ดีวันหน้าจะดีไหม ถ้าหากว่าแสดงการคล่องตัวเกินไปคนก็ไม่ค่อยไว้วางใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเห็นว่าเป็นคนไร้ค่า นั่นหมายความราคาถูก ซื้อมาไรวางมาไรก็ได้เหมือนนั้นไม่แปลก แต่ว่าสงบเสงี่ยมเจ็บเก็บตัวนี้คนต้องการ แล้วก็มีการหวงแหน นี่ตามความรู้สึกของอาตมาที่เป็นผู้ชาย และก็ผู้ชายที่รู้จัก สร้างตัวทุกคนก็มีความรู้สึกเหมือนกัน บอกว่าถ้าฉูดฉาดเกินไปแล้วก็เห็นเป็นของไร้ค่า ฉูดฉาดมาแล้วก็ฉูดฉาดไป ได้มาแล้วแล้วก็วางวางวางก็ได้ใหม่ได้ใหม่แล้วก็วางใหม่ วางแล้วก็ได้ใหม่ มันเป็นของไม่ยากและท่านผู้นั้นท่านก็ไม่ถือตัว ท่านก็ถือว่าจับหรือวางมาอะไรไม่ใช่ของแปลกก็เลยเป็นคนไร้ค่าไป ขอเล่าเรื่องของเธอต่อไปเธอก็เล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งพ่อกับแม่ไปนา เธออยู่ที่บ้านคนเดียวจะว่าคนเดียวก็ได้มีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นผู้เป็นคนแก่อยู่บ้านด้วย ก็มีเพื่อนสาวข้างๆบ้าน เป็นคนหมู่เดียวกัน เธอนัดแนะกับผู้ชายว่าจะพากันไปจะอยู่กินร่วมกันแทนแทนการแต่งงานปกติ เขาเรียกว่าวิวาห์คนธรรพ์ คือจะพากันไปแต่เขาก็ไม่บอกเธอ เป็นว่าคนนี้ก็อยู่บ้านเหมือนกันพ่อแม่ไปไถนา ก็เป็นว่าเขาก็มาชวนเธอบอกไปเที่ยวตลาดกันไหมล่ะ ไปซื้อของเล็กๆน้อยๆไปเดี๋ยวก็กลับ เธอก็เห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านปกติก็ไม่มีอะไรเป็นคนที่น่ารัก ชอบพอกันมาก ก็เวลาญาติผู้ใหญ่ที่เฝ้าบ้านอยู่ด้วยกัน ก็บอกว่าฉันจะไปตลาดกับเพื่อนสักครู่หนึ่งประเดี๋ยวจะมา ท่านญาติผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรไว้วางใจก็บอกว่าไปเถอะ ป้าอยู่บ้านเอง ครั้นเมื่อเธอไปถึงตลาด ไปถึงก็มีผู้ชายอยู่สองคน นั่งอยู่ที่นั้นอยู่ที่ตลาดแล้วไปเจอเพื่อนหญิงเข้าเธอเข้ามาทักทายปราศัย เขาก็คุยกันเบาๆฟังไม่รู้เรื่อง พอเดี๋ยวหนึ่งเขาก็สั่งอาหารมาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงเธอด้วยตั้งสี่คนก็กินกัน กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินไปเดินมาพอเดี๋ยวหนึ่ง พอเดี๋ยวหนึ่งก็มีรถแท็กซี่คือรถยนต์เล็กๆรถเก๋งมาจอด ถ้าชายสองคนก็บอกกับเพื่อนบอกเราจะไปเที่ยวจังหวัดพิจิตรกันไหมล่ะไปเที่ยวตลาดโน้น เพื่อนในความจริงเขานัดเขารู้กันอยู่แล้วก็บอกว่าไป เขาก็ชวนเธอไปด้วย เธอก็บอกว่าไปไกลนักไม่ได้หรอกประเดี๋ยวป้าจะบ่นพ่อกับแม่จะมา เธอบอกไม่เป็นไรเราไปรถพิเศษเหมาไปประเดี๋ยวก็กลับไปเดี๋ยวเดียวก็กลับ ก็เลยนั่งรถไปกับเขา เป็นอันว่าชายสองหญิงสอง เมื่อนั่งรถไปเขาไปถึงจังหวัดพิจิตร เมื่อเดินไปเดินมาประเดี๋ยวเดียวเขาก็พาขึ้นรถโดยสาร เป็นรถยนต์ สมัยนั้นยังไม่มีรถทัวร์เป็นรถประจำทาง เขาพาขึ้นเขาก็ถามเขาจะไปไหนเขาก็บอกว่าเราจะกลับอำเภอโพธิ์ทะเล นี่มันต้มกันง่ายๆ เรียกว่าไม่ต้องต้มเลยนะสุกอยู่แล้ว เพราะคนไม่เคยไปไม่เคยมาเธอก็นั่งรถมากับเขา แต่แทนที่รถจะวิ่งเข้าอำเภอโพธิ์ทะเลก็วิ่งลงนครสวรรค์ แล้วก็เรื่อยไปกรุงเทพเธอก็จนใจ เพื่อนหญิงก็บอกว่าไม่เป็นไรเราไปเที่ยวกรุงเทพกันประเดี๋ยวแล้วก็กลับ พอถึงกรุงเทพแล้วก็ก็พาขึ้นรถรถแท็กซี่ไปสถานีรถยนต์สายใต้ จากสายใต้ก็ไปจังหวัดสุพรรณบุรี ก็เป็นว่าเธอก็จำเป็นจำใจจะต้องไปกับเขา เสื้อผ้าก็มีไปชุดเดียวแต่เพื่อนหญิงเขาเตรียมพร้อม สำหรับเพื่อนหญิงนั้นเสื้อผ้าฝากคนไว้ที่ตลาดเรียบร้อยแล้วกระเป๋าเขาสองลูก เขาใส่กระเป๋าเต็มสองสองลูก อยู่ที่ตลาดแล้ว เขาฝากร้านค้าที่รู้จักกันไว้ ก็เป็นว่าเธอก็ใช้เสื้อผ้าของเพื่อน และต่อมาชายหนุ่มก็ซื้อเสื้อผ้าให้เธอใช้ ไปพักที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ไม่ใช่ตัวเมือง เป็นเขตของอำเภอบางปะมา เมื่อเธออยู่ที่นั่น มันก็เหงา เคยอยู่บ้านไม่เคยไปไหน แล้วไปที่นั่นก็ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนก็มีเพื่อนหญิงที่ไปด้วยกันคุยกัน บ้านเจ้าของบ้านก็ใจดีก็ช่วยเจ้าของบ้านทำโน่นบ้างทำนี่บ้างตามปกติ เมื่อเวลาผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนเศษ ในช่วงนั้นเธอก็บอกว่าคิดถึงบ้านแต่ไม่รู้จะกลับยังไง เห็นรถยนต์วิ่งผ่านหลังบ้านก็ไม่ทราบว่ารถยนต์ไปไหน เขาเขียนว่ากรุงเทพจังหวัดสุพรรณบุรี ฉันจะมากรุงเทพคนเดียวก็ไม่รู้จะไปทางไหนอีก เมื่อเข้าถึงกรุงเทพก็งงเต็มทีแล้ว บ้านเมืองมันกว้างรถก็มากคนก็มากทิศทางไปไหนก็ไม่ทราบจนดอน ต่อมาเธอบอกว่าวันหนึ่ง ขณะที่อยู่ที่นั่นแล้วก็นั่งอยู่คนเดียวนั่งเล่นเพลินๆอ่านหนังสือบ้างทำงานเล็กน้อยบ้าง เรียกว่าอยู่บ้านท่านไม่นิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นตามคติของโบราณ ก็ช่วยเจ้าของบ้านทำตามปกติเท่าที่สามารถจะทำได้ เห็นรถยนต์มาแต่ไกล มีความรู้สึกว่าอยากจะกลับบ้าน รถยนต์คันนี้จะไปทางถึงกรุงเทพ ไปถึงกรุงเทพแล้วเราไม่รู้ทิศทางจะไปแต่ว่าคิดว่ากลับได้ เราจะบอกเขาบอกว่าเราจะกลับจังหวัดพิจิตร คงจะมีรถยนต์ มาช่วยเราได้ส่งทางให้ขึ้นให้ขึ้นรถยนต์ที่มาจังหวัดพิจิตรได้เธอคิดในใจตัดสินใจเอาเอง ซึ่งทุกวันไม่เคยมีอารมณ์อย่างนั้น แล้วก็ถามว่าตอนนั้นหนูมีสตังค์ไหม เธอก็บอกว่าระยะนั้นหนูมีสตังค์ติดตัวอยู่ห้าร้อยบาท เมื่อตัดสินใจแบบนั้นแล้วก็ไม่มีการเตรียมการอะไรทั้งหมด เมื่อรถยนต์เข้ามาใกล้ก็วิ่งออกไปจากบ้านขอขึ้นรถยนต์รถยนต์ก็รับ และคนในบ้านก็ไม่มีใครติดตามมาโทรมาถามมาห้ามมาปรามทุกคนก็ดูกันเฉยๆแล้วก็ยิ้ม ทุกคนนั่งดูก็พากันต่างคนต่างยิ้ม เธอก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขายิ้มเพราะอะไร ในที่สุดเธอขึ้นรถยนต์รถยนต์ก็มาจอดมาจอดที่สถานีรถยนต์สายใต้ ขณะที่เธอนั่งในรถยนต์เธอก็มีความรู้สึก ว่าในเมื่อถึงกรุงเทพแล้วเราจะไปยังไง เวลานั้นไม่มีความรู้สึกอะไรวิตกกังวลว่าอีตอนกรุงเทพเนี่ย เขาว่าเมืองกรุงเทพมันใหญ่โตกว้างขวางมาก จะไปยังไงได้ แต่ก็คิดว่าถ้าถึงกรุงเทพเราพอมีสตังค์ จะเหมาแท็กซี่ให้เขาไปส่งส่งรถโดยสารที่จะไปจังหวัดพิจิตร เธอคิดตัดสินใจตามนั้นก็นั่งมาเฉยๆแต่ไม่เฉยแล้วคิดเรื่อยมา แต่ก็น่าอัศจรรย์เมื่อรถยนต์ถึงสถานีรถยนต์สายใต้รถยนต์จอด เขาก็บอกว่าถึงสุดทางแล้วครับลงได้ครับ ทุกคนก็ตามพระต่างพากันลงเธอก็ลง ลงอย่างคนที่ไม่รู้จะไปไหน แต่ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจมากที่สุด พอลงมาแล้วเดินไปได้สองสามก้าวปรากฏพบพี่ชายยืนอยู่ตรงนั้น ไปเห็นพี่ชายก็ดีใจโผเข้าไปกอดพี่ชาย ถามว่าพี่มายังไง พี่ชายก็ตอบว่าพี่มาตามน้อง แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องอยู่ที่ไหน วันนี้จะเมื่อคืนนี้อยู่ที่พักพักที่วัด งัดไกลๆแต่วันนี้อยากจะมาที่นี่คิดว่าบางทีน้องอาจจะมาบ้างหรือมาไม่มาก็นั่งแก้กลุ่ม ดูคนขึ้นรถลงรถ แต่ก็บังเอิญพบน้องพอดี เป็นอันว่าพี่และน้องต่างคนต่างดีใจเธอก็หมดทุกข์ พี่ชายก็มีสุขก็พบน้องเธอก็มีสุขก็พบพี่ ในที่สุดก็พี่ก็บอกว่าไปกินข้าวฉันน้องก็พาน้องไปกินข้าว ความดีใจของพี่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปบ้านกันเลยวันนี้ ถ้าเราจะไปก็ไปทันแต่มันจะค่ำค้างกรุงเทพซะก่อนค้างกับพี่พี่อาศัยกุฏิพระอยู่ แต่ว่าก่อนจะไปกุฏิพระไปดูหนังกันก่อน น้องสาวก็บอกว่าเครื่องแต่งตัวไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ไม่มีเปลี่ยน พี่ชายบอกไม่เป็นไรไอ้โรงหนังนี่เขาไม่ห้ามเขาเขาไม่ห้ามเขาไม่ถือ ก็พี่พาน้องชายไปดูหนังที่โรงหนังแกรน เสร็จก็กลับมาค้างที่เดิมเช้าก็ลาพระท่านมาถึงบ้าน เมื่อมาถึงบ้านพ่อแม่ก็ดีอกดีใจมาก รุ่งขึ้นเช้าก็จ่ายของแก้บนอย่างหนัก หมูไม่ใช่ครึ่งกิโลแล้วเป็นหลายๆกิโล แล้วไก่ก็หลายตัว อะไรก็มากขนมจีนก็เป็นหาบ ก็เป็นว่าเธอก็ไม่แก้ที่บ้านเธอ แกบอกว่าวนที่วัดท่าซุงก็ต้องมาแก้ที่วัดท่าซุงประเดี๋ยวกรมหลวงชุมพรท่านจะว่าเอา เป็นอันว่าเมื่อเขามาถึงหลังเที่ยงก็ให้แก้เวลาบ่ายก่อนบ่ายสามโมงสิบนาที นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้ก็เหลือเวลานาทีเศษก็เล่าเรื่องนี้จบพอดี เป็นอันว่าสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ท่านก็เป็นเทวดาประเภทที่เรียกว่าสงเคราะห์คนจริงๆและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงและท่านผู้ฟัง อย่าลืมว่ากฎธรรมดาของคนที่เกิดมาคือหนึ่งเกิดแล้วก็มีแก่ สองต้องมีการป่วยไข้ไม่สบาย สามมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจอย่างคู่นี้ และสี่มีความตายที่สุด ขอทุกท่านอย่าประมาทในชีวิตคิดสร้างความดีคือหนึ่งรู้จักการให้ทานเป็นการสงเคราะห์ตัดโลภะความโลภทีละน้อย สองรู้จักการรักษาศีลเพื่อเป็นการตัดความโกรธทีละน้อย สามรู้จักการเจริญภาวนาคือรู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกถ้าไม่รู้จะภาวนาว่ายังไงภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ ทำวันละสองสามนาทีก็ได้เวลาจะทำนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ นั่งท่าไหนก็ทำได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าทำได้อย่างนี้ทุกคนจะไม่ตกนรก ก็เวลามันหมดเสียแล้วที่บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายหรือเวลาอีกประมาณสิบวินาทีเศษๆก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้ฟังทุกท่านสวัสดี